สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2/4ทุกคนนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้ค่ะ จะเป็นการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 และไม่มีการทดนะคะ เป็นรูปแบบการบวกแบบแนวนอนค่ะ พร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ วันนี้จะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง 2 ข้อค่ะ ตัวอย่างที่ 1 นะคะ 193 บวกกับ 206 ค่ะ การบวกนะคะ รูปแบบเหมือนเดิมก็คือเราต้องบวกหลักหน่วยบวกหลักหน่วยนะคะ น้องจะเอา 3 บวก 6 หรือ 6 บวก 3 ผลลัพธ์ ผลบวกเหมือนเดิมนะคะ การบวกสามารถสลับที่กันได้ค่ะ 3 บวก 6 หรือว่า 6 บวก 3 นะคะ ได้เท่าไหร่คะ 6 และนับต่อไปอีก 3 6 แล้ว 7 8 9 เขียน 9 ไว้ที่หลักหน่วยค่ะ เขียน 9 ไว้ที่หลักหน่วยนะคะ ต่อไปเพราะเราบวกหลักหน่วยนะคะ ต่อไปหลัก 10 ค่ะ หลัก 10 เลย 9 บวก 0 9 บวกกับ 0 0 ไม่มีค่าแสดงว่า 9 ไม่ได้บวกไม่ได้เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะ 0 ไม่มีค่า 9 ก็เหลือ 9 เท่าเดิมนะคะ ต่อไปหลักร้อยค่ะ 1 บวก 2 ได้เท่าไหร่คะ มีอยู่ 1 เพิ่มมาอีก 2 1 แล้ว 2 3 คำตอบคือ 3 ค่ะ อย่าลืมบวกเสร็จวางหลักให้เสร็จนะ วางหลักให้ถูกต้องนะคะ หน่วย หลักหน่วย หลักสิบ แล้วก็หลักร้อยนะคะ เขียนหลักให้ถูกต้องนะคะ บวกหลักไหนเอามาไว้ที่หลักนั้นนะคะ อย่าสลับกันเด็ดขาดนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ 2 ค่ะ 279 บวก 420 ค่ะ เหมือนเดิมเลย หลักหน่วยบวกหลักหน่วยค่ะ 9 บวก 0 9 บวก 0 0 ไม่มีค่า 9 บวก 0 ก็ได้ 9 ค่ะ ต่อไปหลัก 10 ค่ะ 7 บวก 2 ค่ะ มีอยู่ 7 เพิ่มมาอีก 2 7 แล้ว 8 9 คำตอบคือ 9 ค่ะ เอามาใส่หลัก 10 นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปหลักร้อยค่ะ 2 บวก 4 ค่ะ หรือว่า 4 บวก 2 สลับกันได้นะคะ การบวกผลลัพธ์เท่าเดิมค่ะ 4 แล้ว 5 6 คำตอบคือ 6 รวมเป็น 199 ค่ะ ที่สำคัญนะคะ หลักๆเลยน้องต้องจับคู่ หลักของมันให้ตรงกันนะคะ บวกง่ายๆนะคะ ไม่มีการทด โอเคค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปทำใบงานกันนะคะ สวัสดีค่ะ